คำทั้งสองนั้นมีความหมายอย่างเดียวกัน ต่างกันพยัญชนะเท่านั้น เมื่อมีทิฏฐิว่าชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมไม่มี หรือว่าเมื่อมีทิฏฐิว่าชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมไม่มี ตถาคตไม่เข้าใกล้ที่สุดสองอย่างนี้ ย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางว่า เพราะอุปทานเป็นปัจจัยภพจึงมี เพราะตัณหาเป็นปัจจัยอุปทานจึงมี เพราะเวทนาเป็นปัจจัยตัณหาจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัยผัสสะจึงมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัยสลายตนะจึงมี เพราะวิญญาณเป็นปัจจัยนามรูปจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี สังขารทั้งหลายเป็นอย่างไร และสังขารเหล่านี้เป็นของใคร ปัญหานี้ไม่สมควรถาม และสังขารเหล่านี้เป็นของใคร ปัญหานี้ไม่สมควรถาม ผู้ใดพึงกล่าวว่าสังขารทั้งหลายเป็นอย่างไร และสังขารเหล่านี้เป็นของใคร หรือพึงกล่าวว่า สังขารทั้งหลายเป็นอย่างอื่น และสังขารเหล่านี้เป็นของผู้อื่น คำทั้งสองนั้นมีความหมายอย่างเดียวกัน ต่างกันแต่พยัญชนะเท่านั้น เมื่อมีทิฏฐิว่าชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมไม่มี หรือว่าเมื่อมีทิฏฐิว่าชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมไม่มี ตถาคตไม่เข้าใกล้ที่สุดสองอย่างนี้ ย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางว่า เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารทั้งหลายจึงมี เพราะอวิชชาดับไปไม่เหลือด้วยวิราคะ ทิฏฐิอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เป็นข้าศึกกับบุคคลเสพผิด ที่ดิ้นรนไปว่าชราและมรณะเป็นอย่างไร ชราและมรณะนี้เป็นของใคร หรือว่าชราและมรณะเป็นอย่างอื่น ชราและมรณะนี้เป็นของผู้อื่นว่า ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน ชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน ทิฏฐิเหล่านั้นทั้งหมดอันอริยสาวกนั้นละได้เด็ดขาดแล้ว ตัดรากถอนโคน เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้ว เหลือแต่พื้นที่ ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ เพราะอวิชชาดับไปไม่เหลือด้วยวิราคะ ทิฏฐิอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เป็นข้าศึกอันบุคคลเสพผิด ที่ดิ้นรนไปว่าชาติเป็นอย่างไร และชาตินี้เป็นของใคร หรือว่าชาติเป็นอย่างอื่น และชาตินี้เป็นของผู้อื่นว่า ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน หรือว่าชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน ทิฏฐิเหล่านั้นทั้งหมดกับอริยสาวกนั้นละได้เด็ดขาดแล้ว ตัดรากถอนโคนเหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้ว เหลือแต่พื้นที่ ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ เพราะอวิชชาดับไปไม่เหลือด้วยวิราคะ ทิฏฐิอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เป็นข้าศึกอันบุคคลเสพผิด ที่ดิ้นรนไปว่าภพเป็นอย่างไร อุปทานเป็นอย่างไร ตัณหาเป็นอย่างไร เวทนาเป็นอย่างไร ผัสสะเป็นอย่างไร สลายตนะเป็นอย่างไร นามรูปเป็นอย่างไร วิญญาณเป็นอย่างไร เพราะอวิชชาดับไม่เหลือด้วยวิราคะ ทิฏฐิอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เป็นข้าศึกอันบุคคลเสพผิด ที่ดิ้นรนไปว่า สังขารทั้งหลายเป็นอย่างไร และสังขารเหล่านี้เป็นของใคร หรือว่าสังขารทั้งหลายเป็นอย่างอื่น และสังขารเหล่านี้เป็นของผู้อื่น ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน หรือชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน ทิฏฐิเหล่านั้นทั้งหมดอันอริยสาวกนั้นละได้เด็ดขาดแล้ว ตัดรากถอนโคน เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้ว เหลือแต่พื้นที่ ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ อวิชชาปัจจยสูตรที่ห้าจบ หก ทุติยอวิชชาปัจจยสูตร ว่าด้วยอวิชชาเป็นปัจจัยสูตรที่สอง สามสิบหก พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลาย เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารทั้งหลายจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัย วิญญาณจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ มีได้ด้วยประการฉะนี้ ผู้ใดพึงกล่าวว่าชราและมรณะเป็นอย่างไร ชราและมรณะนี้เป็นของใคร หรือพึงกล่าวว่า ชราและมรณะเป็นอย่างอื่น ชราและมรณะนี้เป็นของผู้อื่น คำทั้งสองนั้นมีความหมายอย่างเดียวกัน ต่างกันแต่พยัญชนะเท่านั้น เมื่อทิฏฐิว่าชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมไม่มี หรือว่าเมื่อทิฏฐิว่าชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมไม่มี ตถาคตไม่เข้าไปใกล้ที่สุดสองอย่างนี้ ย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางว่า เพราะชาติเป็นปัจจัย ชรามรณะจึงมี ผู้ใดพึงกล่าวว่าชาติเป็นอย่างไรภพเป็นอย่างไร อุปทานเป็นอย่างไร ตัณหาเป็นอย่างไร เวทนาเป็นอย่างไร ผัสสะเป็นอย่างไร สลายตนะเป็นอย่างไร นามรูปเป็นอย่างไร วิญญาณเป็นอย่างไร ผู้ใดพึงกล่าวว่าสังขารทั้งหลายเป็นอย่างไร และสังขารเหล่านี้เป็นของใคร หรือพึงกล่าวว่า สังขารทั้งหลายเป็นอย่างอื่น และสังขารเหล่านี้เป็นของผู้อื่น คำสองคำนั้นมีความหมายอย่างเดียวกัน ต่างกันแต่พยัญชนะเท่านั้น เมื่อมีทิฏฐิว่า ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ย่อมไม่มี หรือว่าเมื่อมีทิฏฐิว่า ชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน การอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ย่อม ไม่มี ตถาคตไม่เข้าไปใกล้ที่สุดสองอย่างนี้ ย่อมแสดงธรรมโดยสายกลางว่า เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารทั้งหลายจึงมี เพราะอวิชชาดับไปไม่เหลือด้วยวิราคะ ทิฏฐิอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่เป็นข้าศึกอันบุคคลเสพผิด ที่ดิ้นรนไปว่า ชราและมรณะเป็นอย่างไร ชราและมรณะนี้เป็นของใคร หรือว่าชราและมรณะเป็นอย่างอื่น ชราและมรณะนี้เป็นของผู้อื่น ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน หรือว่าชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน ทิฏฐิเหล่านั้นทั้งหมดอันอริยสาวกนั้นละได้เด็ดขาดแล้ว ตัดรากถอนโคน เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้ว เหลือแต่พื้นที่ ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ เพราะอวิชชาดับไปไม่เหลือด้วยวิราคะ ทิฏฐิอย่างใดอย่างหนึ่งที่เป็นข้าศึกอันบุคคลเสพผิด ที่ดิ้นรนไปว่าชาติเป็นอย่างไร ภพเป็นอย่างไร อุปทานเป็นอย่างไร ตัณหาเป็นอย่างไร เวทนาเป็นอย่างไร ผัสสะเป็นอย่างไร สลายตนะเป็นอย่างไร นามรูปเป็นอย่างไร วิญญาณเป็นอย่างไร สังขารทั้งหลายเป็นอย่างไร และสังขารเหล่านี้เป็นของใคร หรือว่าสังขารทั้งหลายเป็นอย่างอื่น และสังขารเหล่านี้เป็นของผู้อื่น ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกัน หรือว่าชีวะกับสรีระเป็นคนละอย่างกัน ทิฏฐิเหล่านั้นทั้งหมดอันอริยสาวกนั้นละได้เด็ดขาดแล้ว ตัดรากถอนโคน เหมือนต้นตาลที่ถูกตัดรากถอนโคนไปแล้ว เหลือแต่พื้นที่ ทำให้ไม่มีเกิดขึ้นต่อไปไม่ได้ ทุติยะอวิชชาปัจจยสูตรที่หกจบ เจ็ด ณตุมหสูตร ว่าด้วยกายไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย สามสิบเจ็ด พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลาย กายนี้ไม่ใช่ของเธอทั้งหลาย ทั้งไม่ใช่ของผู้อื่น กายนี้เธอทั้งหลายพึงเห็นว่าเป็นกรรมเก่า ถูกปัจจัยปรุงแต่งสำเร็จด้วยเจตนา เป็นที่ตั้งแห่งเวทนา อริยสาวกได้สดับย่อมมนสิการปฏิจจสมุปบาทด้วยแยบคายในกายนั้นว่า เพราะเหตุนี้ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มี เพราะสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้จึงดับไป คือเพราะอวิชชาเป็นปัจจัย สังขารทั้งหลายจึงมี เพราะสังขารเป็นปัจจัยวิญญาณจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ มีได้ด้วยประการฉะนี้ อันหนึ่งเพราะอวิชชาดับไปไม่เหลือด้วยวิราคะสังขารจึงดับ เพราะสังขารดับวิญญาณจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการฉะนี้ นหุตมหสูตรที่เจ็ดจบ แปด เจตนาสูตรว่าด้วยเจตนา สามสิบแปด พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลายภิกษุจงใจดำริ และนึกถึงสิ่งใด สิ่งนั้นเป็นอารัมมณปัจจัยเพื่อความตั้งมั่นแห่งวิญญาณ เมื่ออารัมมณปัจจัยมี ความตั้งมั่นแห่งวิญญาณจึงมี เมื่อวิญญาณนั้นตั้งมั่นแล้ว เจริญขึ้นแล้ว ความบันเทิงแห่งภพใหม่ต่อไปจึงมี เมื่อวิญญาณนั้นตั้งมั่นแล้ว เจริญขึ้นแล้ว ความบังเกิดแห่งภพใหม่ต่อไปจึงมี เมื่อความบังเกิดแห่งภพใหม่ต่อไปมี ชาติชรามรณะโสกะ ปริเทวะทุกโทมนัส และอุปยาสจึงมีต่อไป ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ มีได้ด้วยประการฉะนี้ ภิกษุไม่จงใจไม่ดำริแต่ยังนึกคิดสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นอารมณปัจจัย เพื่อความตั้งมั่นแห่งวิญญาณ เมื่ออารมณปัจจัยมีความตั้งมั่นแห่งวิญญาณจึงมี เมื่อวิญญาณนั้นตั้งมั่นแล้วเจริญขึ้นแล้ว ความบังเกิดแห่งภพใหม่ต่อไปจึงมี เมื่อความบังเกิดแห่งภพใหม่ต่อไปมี ชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัส และอุปายาสจึงมีต่อไป ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ มีได้ด้วยประการฉะนี้ ภิกษุไม่จงใจไม่ดำริ และไม่นึกคิดถึงสิ่งใด สิ่งนั้นไม่เป็นอารมณะ ปัจจัยเพื่อความตั้งมั่นแห่งวิญญาณ เมื่ออารมณปัจจัยไม่มี ความตั้งมั่นแห่งวิญญาณจึงไม่มี เมื่อวิญญาณนั้นไม่ตั้งมั่นแล้วไม่เจริญขึ้นแล้วความบังเกิดแห่งภพใหม่ต่อไปจึง ไม่มี เมื่อความบังเกิดแห่งภพใหม่ต่อไปไม่มี ชาติชรามรณะโสกะปริเทวทุกข์โทมนัสและอุปยาสจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการฉะนี้ เจตนาสูตรที่แปดจบ เก้า ทุติยเจตนาสูตร ว่าด้วยเจตนาสูตรที่สอง สามสิบเก้า พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุจงใจดำริ และนึกคิดถึงสิ่งใด สิ่งนั้นเป็นอารมณปัจจัย เพื่อความตั้งมั่นแห่งวิญญาณ เมื่ออารมณปัจจัยมี ความตั้งมั่นแห่งวิญญาณจึงมี เมื่อวิญญาณนั้นตั้งมั่นแล้วเจริญขึ้นแล้ว ความหยั่งลงแห่งนามรูปจึงมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัย สลายตนะจึงมี เพราะสลายตนะเป็นปัจจัย ผัสสะจึงมี เพราะผัสสะเป็นปัจจัยเวทนาจึงมี ตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะโสกะปริเทวทุกโทมนัส และอุปยาสจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการฉะนี้ ภิกษุไม่จงใจไม่ดำริ แต่ยังนึกคิดถึงสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นอารมณะปัจจัย เพื่อความตั้งมั่นแห่งวิญญาณ เพื่ออารมณปัจจัยมี ความตั้งมั่นแห่งวิญญาณจึงมี เมื่อวิญญาณตั้งมั่นแล้วเจริญขึ้นแล้ว ความหยั่งลงแห่งนามรูปจึงมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัย สลายตนะจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการฉะนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่จงใจไม่ดำริ และไม่นึกคิดถึงสิ่งใด สิ่งนั้น ไม่เป็นอารมณปัจจัยเพื่อความตั้งมั่นแห่งวิญญาณ เมื่ออารมณปัจจัยไม่มี ความตั้งมั่นแห่งวิญญาณจึงไม่มี เมื่อวิญญาณนั้นไม่ตั้งมั่นแล้ว ไม่เจริญขึ้นแล้ว ความหยั่งลงแห่งนามรูปจึงไม่มี เพราะนามรูปดับ สลายตนะจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ มีได้ด้วยประการฉะนี้ ทุติยเจตนาสูตรที่เก้าจบ สิบ ตติยเจตนาสูตรว่าด้วยเจตนาสูตรที่สาม สี่สิบ พระผู้มีพระภาคประทับอยู่เขตกรุงสาวัตถี ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุจงใจดำริ และนึกคิดถึงสิ่งใด สิ่งนั้นเป็นอารมณปัจจัยเพื่อความตั้งมั่นแห่งวิญญาณ เมื่ออารมณปัจจัยมี ความตั้งมั่นแห่งวิญญาณจึงมี เมื่อวิญญาณนั้นตั้งมั่นแล้วเจริญขึ้นแล้ว นติจึงมี เมื่อ นติมี คติภพในการเวียนมาจึงมี เมื่อคติภพในการเวียนมามี จุติและอุบัติจึงมี เมื่อจุติและอุบัติมี ชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัส และอุปยาสจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการฉะนี้ ภิกษุไม่จงใจไม่ดำริ แต่นึกคิดถึงสิ่งใด สิ่งนั้นเป็นอารมณปัจจัยเพื่อความตั้งมั่นแห่งวิญญาณ เมื่ออารมณปัจจัยมี ความตั้งมั่นแห่งวิญญาณจึงมี เมื่อวิญญาณนั้นตั้งมั่นแล้วเจริญขึ้นแล้ว นติจึงมี เมื่อนติมี คติภพในการเวียนมาถึง คติภพในการเวียนมาจึงมี เมื่อคติภพในการเวียนมามีจุติและอุบัติจึงมี เมื่อจุติและอุบัติมีชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัส และอุปยาสจึงมี ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการฉนี้ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่จงใจไม่ดำริ และไม่นึกคิดถึงสิ่งใด สิ่งนั้น ไม่เป็นอารมณปัจจัยเพื่อความตั้งมั่นแห่งวิญญาณ เมื่ออารมณปัจจัยไม่มี ความตั้งมั่นแห่งวิญญาณจึงไม่มี เมื่อวิญญาณนั้นไม่ตั้งมั่นแล้ว ไม่เจริญขึ้นแล้ว นติจึงไม่มี เมื่อนติไม่มีคติภพในการเวียนมาจึงไม่มี เมื่อคติภพในการเวียนมาไม่มี จุติและอุบัติจึงไม่มี เมื่อจุติและอุบัติไม่มี ชาติชรามรณะโสกะปริเทวะทุกโทมนัส และอุปยาสจึงดับ ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการฉนี้ ตติยะเจตนาสูตรที่สิบจบ กลาลขันติยะวรรคที่สี่จบ รวมพระสูตรที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง ภูตสูตร สอง กลารสูตร สาม ญาณวัตถุสูตร สี่ ทุติยญาณวัตถุสูตร ห้า อวิชชาปัจจยสูตร หก ทุติยอวิชชาปัจจยสูตร เจ็ด นัตตุมหสูตร แปด เจตนาสูตร เก้า ทุติยเจตนาสูตร สิบ ตติยเจตนาสูตร